นักกล้ามอีกคนนึงกำลังมาแล้วครับผมนักกล้ามครับผม เพิ่งเล่นเสร็จนะครับกำลังบวมเลย กำลังพอกำลังพอก ผมกำลังจะเอาขนมมาให้ลูกชายครับ มาแล้วครับ ไทก้าป้าเอาโดนัทมาให้แล้ว มา เอามาโดนัทไหม
ไม่หายลูก
ได้เลยไม่ถ่ายรูปหรอก แมลง เอาไหนก่อนดีอยากกินไส้ที่มันขาวๆอ่ะ
อะไรด้วย
ช็อกโกแลตอ่ะ
ทำไมท่าป้อนป๊าป๊าแบบ
รักษากล้ามอยู่ครับตอนนี้ ถือเองไหมเอาอันไหนสตรอเบอรี่หรือว่าเอา ช็อกโกแลต พ่อเริ่มเมื่อยแล้วลูก ว้าวได้สตรอเบอรี่ไปเยอะมาก ช่วงนี้นะครับอายุเยอะ ข้อต่อมันจะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ โชคดีที่ผมมีตัวช่วยพิเศษนะครับ ตามมาดูครับผม ตัวช่วยพิเศษ คอลลี่ 6X คอลลาเจนนะครับ กินแล้วหลับสบายคลายกังวล ใครที่มีธุระเยอะๆชอบคิดก่อนนอนนะครับ ดื่มอันนี้แก้วเดียวดีทั้งร่างเรื่องข้อเข่า เรื่องสมอง ช่วยได้อ่ะกินอะไรดี กินอะไรดีลูก อันไหนดี ชิ้นไหนดี
นี่
6X
เอ็ก ดีมากๆเลย
คอลลี่อะไรนะ 6X อันนี้ของป้าใช่ไหม อันนี้ของป้านะ ลืมบอก ไม่มีน้ำตาล คืนนี้ครับผมรับบทเป็น ไอออนแมน
ล้างเสร็จแล้วค่ะเลย
ตัวจิ๋วไปนู่นละ คืนนี้รับบทเป็นไอรอนแมน ใส่หน้ากากก่อนนะครับ ลูกเอาหน้ากากของลูกมาให้พ่อ ป๊าป๊าจะใส่ได้เหรอลูกมันของเด็กอ่ะ
ใส่จ้า
ฉันไม่เหมือนไอรอนแมนเลยฉันเหมือนโจรมากกว่า
ทอด
แล้วก็ดูดิ บอกให้พ่อมันเป็นไอรอนแมน มาดิเจอกัน เจอกันหน่อย
เอาขนมมา เอาขนมนักอื่น ขนมอื่น
เอาขนมอะไรอ่ะไปเดินไปหากันไป ไป เดินไปเลือกกันไปสองคนพ่อลูกไป แต่เมื่อกี้พี่แก้วเขาเตรียมขนมมาให้เยอะมากเลยนะกรอบกรอบเต็มเลยอ่ะ เออ นั่นมันของเล่นนี่ลูก ไม่ใช่ขนมนี่ฮะ ใช่
แค่คิดว่าเป็นขนม
คิดว่าเป็นขนมเหรอ ไปนั่งกินขนมกรอบๆที่ทีวีกันดีกว่าไป ไปรอก่อนนะ
ไม่บอก
ได้ไปกินด้วย มาดิมา
ป้ากินไม่หมด
ได้ป๊าป๊ากล้านั่งกินด้วยกัน
ป้ากับ
มานั่งกับป๊ามา นั่งกับคุณพ่อมา ดูดิโหเหมือนไทก้าอยู่กับไอรอนแมนตัวจริงอ่ะ นู่น ว้าวจุ๊บป๊าป๊าหน่อย จุ๊บป๊าป๊าเป็นรางวัลที่ป๊าป๊าใส่ชุดไอรอนแมนให้ลูกหน่อย เดี๋ยวสิ จุ๊บคุณพ่อหน่อยสิ จุ๊บคุณพ่อเป็นรางวัลหน่อย จุ๊บหน่อย ไม่มีเสียงเลย ไม่อ้วน ไทก้าว่าไทก้าอ้วนไหม น่าว่าอ้วนไหม <laughs>